Clippy Tv ภูมิใจเสนอ
บอสนะบอส ให้งานแน่เยอะขนาดเนี้ย คอยดูนะ สักวันจะเอาคืนให้สาสมเลย
โหหน่อยแน่ครับทำไมเอกสารเยอะแบบนี้ล่ะครับ
ก็บอสน่ะสิคะ ให้งานแน่มาทำอ่ะ
อืมงั้นถ้ามีอะไรให้ผมช่วยเนี่ยบอกได้เลยนะครับ
ค่ะ
ทุกคนครับ มาดูเขาประกาศจับโจรเลยครับ มีคนมาแปะไว้ที่หน้าบริษัทนะครับ
นี่ใช่ข่าวที่ออกเมื่อเช้าหรือเปล่าคะ เห็นเขาบอกว่าโจรเนี้ยมาแถวออฟฟิศเราด้วยค่ะ
งั้นผมว่าพี่ก๊อฟอะเอาไปแปะรอบๆบริษัทดีกว่าครับเผื่อใครยังไม่รู้เรื่องนี้
ได้ครับ เรื่องนี้ก็ขอรับผิดชอบเอง เดี๋ยวกระจายข่าวให้ทุกคนทราบครับผม
เออคุณแม่คะ คือบอสเรียกให้คุณแม่ไปพบนะคะ
เรียกคนอื่นไม่เป็นหรือไง ขอบคุณนะโบ
บอสธันวาไม่ต้องห่วงนะครับผมเรื่องซ่อมท่อเนี่ยช่างสมชายถนัดอยู่แล้วบอกแม่บ้านให้เปิดประตูรอรับได้เลยนะครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงผมถึงแน่ครับผมไม่ต้องห่วงครับครับสวัสดีครับ ไปซ่อมท่อดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นใครเนี่ยหน้าตาไม่คุ้นเลยนะเราอะ อ่าแต่งตัวก็มีพิรุธใส่แว่นใส่หมวกติดหนวดแบบนี้ มาทำอะไร ฮะ
เออคือ
อ๋อ นึกออกแล้วจะมา cast ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยจะมา cast งานโอ้โหแต่งตัวแบบนี้ cast งานแน่นอนนะ โอ้ยคุณก๊อฟมาพอดีเลยครับนี่
อุ้ยครับ
ฝากนิดนึงพี่คนนี้เขาจะมา cast งานพาเขาไป cast งานหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวผมเนี่ยต้องไปซ่อมท่อให้คุณธันวา
ได้ครับ
นะไม่ว่างนะไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
<laughs> ดูแลดีๆนะ
จ้า สวัสดีครับอ๋อจะมาแคสงานเหรอครับถ้าแคสงานนะครับเชิญด้าน แต่ วันนี้ไม่มีแคสงานนี่ครับเอสงสัยคุณจะมาผิดวันนะครับ แต่ดูรูปร่างหน้าตาคุณแล้วเนี่ย เหมือนคนที่อยู่ในกำมือผมเลยนะครับ สักครู่นะฮะ แค่งานด้านนู้นนะครับส่วนผมจะไปด้านนี้ ตามสะดวกนะครับ
จะไปไหน
ยังไม่ถึงครึ่งก้าวเลย ไม่ได้ไปไหนครับ ยืนอยู่กับที่
คุณธันวาเรียกแน่มามีอะไรเหรอคะ
งานที่ผมให้คุณไปทำอ่ะเสร็จยัง
คุณเพิ่งให้งานแน่มาเนี่ยนะคะมันจะไปเสร็จทันได้ยังไง
แสดงว่าทำไม่ไหว ได้ คุณทำไม่ไหวเนี่ย ผมช่วยคุณก็ได้ แต่ว่า มันต้องมีของแลกเปลี่ยนนะ
คุณจะทำอะไรแน่คะ
ก็แบบว่า โอ้โห โอ้ย โอ้ยทำบ้าอะไรเนี่ยผมแค่จะทดสอบความไวของคุณเท่านั้นเอง โอ้ยเร็วจริงด้วย
คุณแน่ตกใจนี่คะ
โอ้ย นี่ ที่เรียกคุณมาเนี่ย ก็จะมาเตือนว่าตอนนี้มันมีโจรหลุดมาแถวๆบริษัท ก็อยากจะเตือนไว้ให้ระวังตัวเท่านั้นเอง
คุณเป็นห่วงแน่เหรอคะ
ก็เออสิ เป็นห่วงเป็นห่วงอะไร ผมก็เป็นห่วงตู้เซฟในบริษัทอะถ้าเกิดตู้เซฟหายไปทำยังไงล่ะบริษัทก็เจ๊งพอดี
แต่แน่ว่าคนที่น่ากลัวเนี่ยไม่ใช่โจร แต่เป็นคุณต่างหาก
ผู้หญิงอะไรวะ โหดชะมัด บวมบวมเลยบวมบวม โอ้ยมือไอ้บ้า
คุณไอเดียคะ
ครับ
<laughs> รอโบด้วยสิคะ
อ๋อคุณโบเป็นไรครับ
อืมคือโบกลัวนะคะ กลัวโจรจะมาอยู่ในออฟฟิศนะคะ ไปด้วยนะคะ
ได้ได้ครับ อ๋อพี่ก๊อฟทำแล้วเนี้ยพี่
อ๋อคือผมอืม อืม เออ อืม
เออคุณกอฟคะทำไมทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ครับ
เป็นลูกนกสันนิบาตเหรอคะ
สันนิบาตลูกนกครับ
เออ คือผมเออ
อ๋อครับพาใครมาด้วยอะพี่
อืมจบจริง
<laughs> โอ้ยโบว่าโบมีธุระด่วนพอดีเลยนะคะ
<laughs>
ใช่ไหมคะคุณไอเดีย
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับเออรีบรีบไปดีกว่าครับ
ค่ะ
อุ้ยปืน โอ้ย
คุณไอเดียคะ แมนมากเลยค่ะ โอ้โห ของจริงหรือเปล่าคะเนี่ย มัดแน่นไปไหมอะคะ
ถ้าพวกแกไม่อยากตายเนี่ยอยู่นิ่งๆเอาไว้
อย่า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 ฆ่าโบเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะข่มขืนโบเนี่ย เดี๋ยวโบขอโทรหาแม่ก่อนได้ไหมคะ
ได้งั้นเอาโทรศัพท์ไป เฮ้ย ไม่ใช่ พูดมากจริงพวกนี้ ไป
คุณโจรครับเอ่อคุณโจรเนี่ยจะปล่อยตัวผมใช่ไหมครับคุณโจรถึงไม่มัดมือผมอะครับ งั้นผมกลับก่อนนะครับ
มีค่าแท็กซี่ยัง
เรียบร้อยครับผม
ฉันไปได้
สวัสดีครับ
เฮ้ย นี่นี่
เฮ้ย
เนียนเลยนะ แก
ครับ
บอกมาว่าบอยแกอยู่ไหน แล้วพาฉันไปหาด้วย
โอ้โอ้ ได้ครับ เดี๋ยวมาช่วยนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เร็วๆ
เอ้ยคุณโบครับโจรไปแล้วครับคุณโบ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยครับคุณโบขยับมาใกล้ผมหน่อยนะครับ